น้องแอบิเกลแต่งตัวน่ารักเข้าสวน สดใสเวอร์ ส่งยิ้มหวานจนแทบใจละลาย ออกมาแจกความน่ารักให้พี่ๆแฟนคลับได้ชื่นใจอยู่เสมอเลยค่ะสำหรับน้องแอบิเกล ลูกสาวสุดที่รักของคุณแม่ชมพู่อารยากับพ่อน็อตวิศรุตเพราะไม่ว่าสาวน้อยจะขยับตัวทำอะไรก็ดูน่ารักน่าเอ็นดูไปหมดเลยค่ะ โดยล่าสุดน้องแอบิเกลก็ออกมาแจกความน่ารักสดใสให้พี่ๆแฟนคลับได้กดไลค์กดแชร์กัน บอกเลยค่ะว่าน่ารักมากๆ น้องเกลมาพร้อมกับชุดกระโปรงสีส้ม มีดอกไม้สีเหลืองทัดที่หู น่ารักสดใสสุดๆ แถมน้องเกลยังส่งยิ้มหวานละมุนดีต่อใจอีกด้วยค่ะ ดูแล้วก็อดยิ้มตามไม่ได้เลย ยิ่งช็อตนี้ด้วยแล้วก็ทำเอาใจบางกันเลยค่ะ น้องแอบิเกลทำหน้าตาทะเล้นใส่ หน้าหมันเคี้ยวสุดๆ มองยังไงก็ไม่มีเบื่อเลยค่ะ มีแต่ความน่ารักเต็มไปหมดเลย
ใครยิ้มหวาน ใครยิ้มหวานเก่งจังเล
ไหนยิ้มหวานให้คุณแม่ทีสิคะ
ย
ยิ้มหวาน
เดินไปเดินเดินโอ้โหแคทวอล์กต้องมาแล้วล่ะเกล มามามา full turn full turn เกลหันมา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 ผีเสื้อมาแล้วเกล ผีเสื้อ เกลมาเอาป้าให้ดอกไม้มาเร็วมาเร็วมาเร็วมาเอาดอกไม้ เด็ดดอกไม้ให้เกลหน่อยนะ เกลคะเกล อันนี้อ่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ